สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เรื่องความไม่ลงรอยกันของแม่ผัวกับลูกสะใภ้เป็นเรื่องที่มีแทบทุกยุคทุกสมัย จนบางคนถึงกับบอกว่ามีแม่ผัวดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ถ้าหากคุณรักเขาคุณก็ต้องรักครอบครัวของเขาด้วยและทำให้เขายอมรับในตัวคุณให้ได้ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดูสี่สิ่งที่ควรทำเมื่อเจอแม่คุณแฟนไม่ปลื้มนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกันว่าจะต้องทำยังไงกันบ้างตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่งเข้าใจ แม้มันจะเข้าใจยากแต่คุณก็ต้องพยายามเข้าใจลูกใครใครก็รักไม่แปลกครับที่แม่จะอยากให้ลูกได้เจอกับคนดีๆได้คู่ครองที่เหมาะสมกลัวว่าลูกจะไปเจอคนไม่ดีเพราะไม่อยากให้ลูกต้องมานั่งเสียใจทีหลังแล้วคุณเองก็เป็นคนอื่นหากท่านยังไม่รู้จักคุณดีพอก็ต้องสร้างกำแพงสูงๆเอาไว้ก่อนครับแต่ก็ไม่แน่นะคุณอาจจะพังกำแพงเข้าไปได้ในสักวันหนึ่งครับ ข้อที่สองสำรวจตัวเอง ลองสำรวจตัวเองด้วยว่าเพราะอะไรทำไมแม่ของแฟนถึงไม่ชอบคุณหรือไม่สบายใจที่คุณทั้งคู่คบหากันอาจด้วยบุคลิกการแต่งตัวหรือนิสัยอะไรบางอย่างของคุณไปขัดตาขัดใจท่านหรือเปล่ามีอะไรที่พอจะปรับแก้ไขได้ก็ควรปรับเลยครับ ข้อที่สามพิสูจน์ตัวเอง หากมั่นใจว่าคุณไม่ได้แย่อย่างที่ท่านคิดคุณก็มีดีและรักลูกของท่านจริงๆก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับอย่าใจร้อนเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงจะมีแต่คุณเองที่เสียปรับวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่ใหม่อย่าก้าวร้าวอะไรที่คิดว่าทำแล้วท่านไม่ชอบปรับได้ก็ปรับใช้ความดีเข้าสู้จะดีที่สุดครับ ข้อที่สี่ถอยดีกว่า แม้ว่าคุณทั้งคู่จะรักกันมากแค่ไหนแต่คุณก็ยังเป็นแค่คนอื่นความรักความผูกพันคงเทียบไม่ได้เลยกับคนในสายเลือดหากจนแล้วจนรอดพยายามทำดีแค่ไหนท่านก็ยังแสดงท่าทีไม่ปลื้มที่คุณทั้งคู่คบกันหากคุณรักเขามากพอก็ไม่ควรทำให้แฟนคุณซึ่งเป็นคนกลางต้องอึดอัดลำบากใจอย่าฝืนดีกว่าครับอาจจะคบกันได้แต่ก็ต้องอึดอัดแน่ๆค่อยๆตัดใจถอยออกมาดีกว่าเพราะความรักไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปแล้วล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สี่ สิ่งที่ควรทำเมื่อเจอแม่คุณแฟนไม่ปลื้ม จากทุกข้อที่ได้กล่าวมาเป็นแค่คำแนะนำเท่านั้น ส่วนคุณจะทำอย่างไรก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจกันครับ จะสู้ต่อไปเพื่อสักวันอาจจะดีกว่าเดิม หรือจะถอยเพื่อได้ไปเจอคนที่ดีกว่าในสักวันหนึ่งก็ได้ครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ